นะครับเป็น เขาข้างนอก นะครับหรืออุทยานศรีเทพก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละติดกันแต่ไม่ อุทยานศรีเทพจะเหลือร่องรอยน้อยนะตรงเนี้ยจะดูมีร่องรอยประวัติศาสตร์แล้วก็หลายๆอย่าง ที่มาก ให้เราได้เห็นนะว่าเนี่ยคือเขาสร้างไว้ นั่นเอ่อนั่นน่ะวัดที่ผมบอกนะสำนักที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมเห็นผ้าขาวๆนู่นน่ะ นี่แหละครับเป็นผ้าสายปฏิบัติแล้วก็ สายธรรม นะครับที่ท่านเกี่ยวกับเรื่องน้ำมนต์ แล้วก็เรื่องปลุกเสกเลขยันต์เห็นไหม วัดท่านอยู่ตรงเนี้ยคนก็หลั่งไหลเข้าไป นะครับกราบไหว้นะท่านสายสวดด้วย นะครับสวดพันยักษ์ต่างๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันผู้ชมจะพาไป นะพาไปดูแล้วพาไปกราบท่านขอพร